สวัสดีครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องโค้งสุดท้าย ปู่ 07 สายตัดสูตรทำเงินเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ 07 สายตัดสูตรทำเงิน มาแล้วพี่น้อง ปู่สรุปให้เลยโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ปู่สรุปให้โค้งสุดท้ายเลย ก็แบบจังๆ แบบผู้ทุนหน่อยก็จัดได้เลยพี่น้อง งวดวันที่ 16 ตุลา 2568 เด้อพี่น้องเด้อ 16 ตุลา 2568 รัฐบาลไทยเด้อ 16 ปู่ 07 จับคู่ 48 89 80เอ้า ลืมเขียนเลขวิ่งพี่น้องขอโทษได้เขียนเวลากระแดกเนาะ โอ้ ตัวหนังสือเมืองเกิงอยู่ เริ่มเขียนเลขวิ่งเอาเขียนเวลาก็ได้พี่น้องคือเก่า อันเดียวกันคือเก่า มันได้จับคู่ไปแล้ว ขนาดได้ปูเขียนให้เลขวิ่งข้างบนครับ2 2 1 9 1 FC เดี๋ยวได้ฝ่าเรียนผ่านได้เบิ่งคลิปให้จบก่อน บัดที่ว่าใส่คือว่าอัน สรุปโค้งสุดท้ายคือสิให้หลายคู่แต่เดี๋ยวจังถาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจังถาเบิ่ง เดี๋ยวจังถาเบิ่ง เดี๋ยวจังถาเบิ่งปูสายตัด สิตัดเหลือจักคู่จักหางกันเป็นสิเหลือจักคู่ไปหยัง มันเริ่มได้พี่น้องเด้อ ขนาดได้ปูเขียนเลขวิ่งกัน ตั้งแต่แท้ๆจังไดจังเริ่ม เขียนเวลาอะไรดอกอันเดียวกัน วิ่งบนล่าง8 8 กับ 1เลขวิ่งนะ ปูเน้น8ได้พี่น้องเด้อ ปูเน้น8เน้น8แต่ว่าเลขวิ่งนั่นปูบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ ปูบ่ได้ตัด มาเบิ่งปูตัดตัวใดบาดนี้ เบิ่งคลิปให้จบก่อนพี่น้อง จะฝ้าวเลียนผ่าน48นี่มันมายากบ่ปูตัดพี่น้องปูตัดได้บ่ บ่แม่นพอเพชรตัดที่นี่ปูตัดเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งลายมือปูดอก นี่ปูตัดแล้วนี่4884เลขที่มายาก ท่านได้เห็นมาจากงวดจากปีอยู่นี่ เลข48บ่รู้ว่าเป็นเลขอิหยังเลขที่มายาก ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้สำหรับปูนี่ตัดแล้ว12ก็ตัด91ก็ตัด41ก็ตัด แต่ว่าเลขติดหนึ่งนี่ปูตัดเหมือนเลยแต่ว่าเลขวิ่งมันบ่ตัดเด้ เลขติด8นี่ เลขติด8ปูก็ตัด48นี่หางเดียว เพราะว่าเลข48มันมายาก เหลือสองคู่นี่ สองคู่นี่คือตัวเน้นเลยนี่ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละจังว่าสรุปโค้งสุดท้ายให้เบิ่งคลิปให้มันเบิ่งคลิปให้จบ นี่แหละตัวเน้นตัวเด่น เพราะว่าเลขมันออกบนกับคู่หนึ่งล่างกับคู่หนึ่งเลขมันออกแค่สองตัวบนล่าง บ่ต้องเอาไปหลายพี่น้อง นี่แหละ16 ตุลา 2568 ปู่ 07 สายตัดสูตรทำเงิน 48 89 80 21 91 41ตัดไปแล้ว เหลืออยู่สองคู่นี่89 80นี่ ส่วนเลขวิ่งนี่8กับ1แต่ว่า1ปูบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่บ่ตัดติด1อยู่ เน้น8พี่น้องจะงงได้อล่ะ นี่ลายมือปู 1ปูบ่ได้ตัดเด้1บ่ได้ตัด แต่ว่าตัวเน้นนี่ปูขีดเส้นใต้จังซี่ล่ะ FC ที่ติดตามปู่ 07 นะ หูจักอยู่ดอก ลายมือปู่ล่ะนี่นี่แหละขั้นตัวเน้นขีดเส้นใต้แบบนี้ เอาโอ้ยลืมข้าวพี่น้องปู่วงกลม80ตัวเดียว เอามันได้วงกลมละ89เนาะพี่น้องเนาะ เลขกันตลอดปีคือเก่าละ8998เป็นเลขกันเอามาเร็วพี่น้องนี่ลายมือของปู่07 FC ที่ติดตามปู่07ลูกกันอยู่ดอก ลายมือปู่เป็นจังซี่ล่ะตัวน้อยๆจังซี่ล่ะ เอาแคปหน้าจอครับผม มัก89หรือมัก80ก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม